สวัสดีครับ สวัสดียามเย็น สวัสดียามแลงครับพี่น้อง <laughs> ก็มาทักทายกันยามเย็นนะครับ นี่ การปฏิบัติงานนะครับของพวกเราแต่ละวันนะครับ ยันถึงตอนเย็นนี่ฝนก็เพิ่งแล้ง นี่ฝนก็ต้องเพิ่งจะหยุดไปนะครับ ก็ แบ่งชุดออกทำงานกัน นะครับ นี่ เดี๋ยวชุดผมก็ต้องออกลาดตระเวนต่อนะครับพี่น้อง ก็ชุดนี้ อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คนละชุดกันนะครับ ก็ชุดนี้ก็เขา ภารกิจของเขานี่คือขึ้นด่านตรวจพบอัพตรวจสอบบุคคลและยานพาหนะนะครับ เส้นทาง ทางข้างฐานปฏิบัติการนะครับ ไอ้ทางนี้ทางนั้นชุดผมก็ต้องออกลาดตระเวนนะครับ โอ้พี่น้องเห็นไหม เขานู่นนะครับ แล้วพี่น้องดูมองเห็นไหมครับ ไอ้ลุงกินน้ำ มองทางกล้องไม่เห็นเลย นะครับ มองทางกล้องไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อกี้ฝนก็เพิ่งหยุดไปนะ ที่จริงผมออกตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วย สภาวะฝนตกนะครับ เนื่องด้วยสภาวะฝนตก ผมก็เลย ออกไม่ได้นะครับ ถ้าออกไปตอนที่ฝนตกก็เปียกหมดนะครับ บางทีไอ้ผ้ายางนะครับผ้ายางเสื้อกันฝนก็เอาไม่อยู่นะครับเสื้อกันฝนมันกันได้เฉพาะ เริ่มจากท่อนคอ ลงไป แค่เอวแค่ขานะครับ เสร็จแล้วก็ ไอ้ตรงที่รองเท้าตรงที่น่องนี่คือจะเปียกหมดนะครับเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวเวลาไปตั้งฐานลาดตระเวนนี่จะนอนหนาวอยู่อีกนะครับ ก็ ผมเลยตัดสินใจนะครับ ผมเลยตัดสินใจว่า รอให้ฝนหยุดก่อนนะครับ เมื่อฝนหยุดแล้วก็ค่อยออกไปนะครับ ที่จริงภารกิจนี่คือ จะออกไปตั้งนานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็น6 โมง 6 โมงกว่าแล้วนะครับ นี่ก็เปิดไฟแนวกันแล้ว นะครับ ข้างๆกองร้อย นะครับ นี่ก็จะเป็นกำแพงกองร้อย นะครับ ก็เขาเปิดไฟแนวแล้วนู่นอาจารย์เพชร นะครับ ก็มุ่งหน้าไปแล้วนะครับ ก็ยืนคอยนะยืนคอยไอ้สิงเสียเส้นนะครับ ไม่รู้ว่าแต่งตัวเสร็จหรือยังนะก็ เดี๋ยวคอยก่อน นะครับ ก็แต่ละคนก็แต่งตัวเสร็จแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าเขา ไปเข้าห้องน้ำหรือว่าติดภารกิจอะไรผมก็ไม่มั่นใจเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะครับ ก็กำลังแต่งตัวอยู่นะ ผมก็ แต่งตัวเสร็จก็ออกมายืนคอยนะครับ เดี๋ยวคือยังไงเดี๋ยวฝนมันจะตกใส่เสียแล้วนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้นี่ภาคใต้ นะครับ ช่วงนี้ภาคใต้นี่มันฝนมันตกไม่เป็นฤดูกาลเลยพี่น้อง ฝนตกไม่เป็นเวลาเลยนะครับ เมื่อคืนก็ เมื่อคืนก็ตกใส่ <laughs> ชุดผมเปียกหมดเลยนะครับ <coughs> ไม่ถึงกับเปียกอย่างนู้นนะครับ ดีที่ว่าผ้าห่มไม่เปียกนะครับ ยังนอนห่มผ้าได้นะครับ แต่ว่ามันหนาวนะครับ แล้วก็ยิ่งตอนหัวรุ่งด้วยนะครับ ยิ่งตอนหัวรุ่ง พี่น้องรู้จักไหมครับคำว่าหัวรุ่ง เรียนภาษาไทยวันละคำนะครับพี่น้อง <laughs> หัวรุ่งนะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษากลางก็เป็นตอนรุ่งสางนะครับ รุ่งสางก็ประมาณช่วงตี 4 ถึง 6 โมงนะครับ ตี 4 ถึง 6 โมงก็ <coughs> นั่นบ้านผมนะครับ ที่ภาคใต้ก็จะเรียกหัวรุ่งนะครับ หัวรุ่งถ้า 6 โมงไปถึง 8 โมงแล้วเขาเรียกหัวเช้านะครับ <laughs> นี่เป็นภาษาใต้นะครับ ก็เรียนรู้ภาษาใต้กันวันละคำก็ไม่เป็นไรนะครับ แลกเปลี่ยนภาษากันบ้างนะ ก็เดี๋ยวผมลองเรียกไอ้สิงห์ดู สิงห์ ไป ออกมาแล้วพี่น้อง นี่นะ ก็โอเคนะครับ ก็ลุยกันต่อนะครับ ก็ตอนนี้ก็ <coughs> เริ่มเคลื่อนหน่วยแล้วนะครับ ก็ออกลาดตระเวนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องดู ข้างหน้าก็เดินลาดตระเวนมุ่งหน้าไปแล้ว นี่ครับ เดินมุ่งหน้าไปแล้ว นี่ มองเห็นไหมครับ กล้องมัน พอยิ่งซูมมันยิ่งแตกนะครับ จัดรูปกระบวนเดินหน่อยเด้อ รู้สึกว่าจะเป็นกลุ่มสักหน่อยนะครับ เป็นกลุ่มเราก็ต้องตะโกนบอกให้เขาจัดรูปกระบวนเดินนะครับ การจัดรูปกระบวนเดินก็แบบไหนครับพี่น้อง ก็เดินทิ้งระยะนะครับ ก็ทิ้งระยะห่างๆ กันนะครับ ให้มันปลอดจากระยะหวังผลของระเบิดนะครับ การทิ้งระยะในการเดินลาดตระเวนนะครับ ก็มีส่วนสำคัญนะครับ อย่างเช่นฝ่ายตรงข้ามเขาเอาระเบิดมาวางนะครับ เอาระเบิดมาวาง ถ้าเราเดินเป็นกลุ่มเป็นก้อน เหมือนที่ผมส่องให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะไปพร้อมกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะครับ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ บางคนก็กลับบ้านเกิด <laughs> นะครับ ก็คือเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าจะใจร้ายใจดำดุด่าว่าลูกน้องไม่ใช่นะครับ แต่คือเราด้วยภาระหน้าที่ที่ว่าเราต้องแบกรับนะครับ ต้องรับผิดชอบ และก็ชีวิตของพวกเขานะครับ ก็ผมก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็ต้องเป็นหัวหน้าชุดก็ต้องบอกต้องคุยกับเขานะครับ ถ้าเขาเดินลืมไป บางทีเดินคุยลืมกันนะครับ เดินโม้กันจนลืมว่า เออ เราเป็นทหารนะครับ ลืมจัดรูปกระบวนในการเดินนะ แล้วก็ คอยสะกิดเขาเราก็คอยบอกเขาเหมือนกับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ บอกว่าให้จัดรูปกระบวนเดินหน่อย เพราะว่า รัศมีของระเบิดนี่ถ้ามันแตกขึ้นแล้วนะครับถ้าเดินเป็นกลุ่มนี่ไปหมดทั้งกลุ่มนะครับ แต่ถ้าทิ้งระยะ ห่างๆกันในการเดินลาดตระเวนนะครับก็ถ้าโดนไปคนหนึ่งที่เหลือก็สามารถที่ว่าช่วยเหลือกันได้นะครับสามารถห้ามเลือด สามารถตอบโต้ สามารถที่ว่าลุกไล่เขาได้นะครับแต่ถ้าไปเป็นกลุ่มนี่ตูมเดียวหมดนะครับเรียบร้อย แถมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แถมเพื่อนยังมาปลดปืนปลดอาวุธปาดคออีกนี่นะครับคือผลที่มันตามมานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ การออกทำงานนะครับก็ ผมก็ต้องยึดหลัก ทางยุทธวิธีนะครับไม่ได้ใจร้ายนะครับแต่ว่า ตอนที่ว่าเราพักผ่อนตอนที่เราอยู่ฐานหรือว่าตอนที่เราดีแลกกันนะครับเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมเราก็เล่นเราก็หยอกล้อกันนะครับแต่ตอน ทำงานนี่ มันเสี่ยงนะครับบ่งบอกถึงชีวิต นะครับถ้าพลาดแม้แต่ วินาทีเดียวนี่ เขาไม่ได้นะครับ นั่น ผมก็เลยต้องกำกับดูแลต้องบอกกล่าวเขา บางทีก็ลืมกันนะครับบางทีก็ลืมกันเราก็ช่วยกันสะกิดเขานะครับให้เขามีสติ นะ ถ้าทำงานแบบไม่มีสตินะครับ ถ้าทำงานแบบไม่มีสตินี่ ไปไหนก็อันตราย นะครับ โอ้ รู้สึกว่าเหนื่อยครับพี่น้อง <laughs> เดินไปบรรยายไปนี่โอ้เหนื่อยรู้สึกว่าเหนื่อย ตามหลังมาอีก2นะครับนี่เราต้องทิ้งระยะลาดตระเวนนี่แบบนี้เลยนะครับสมมุติว่าถ้าผมโดนนะถ้าผมโดนเข้าไปแล้วนี่ไอ้ข้างหลังจะสามารถช่วยได้นะครับแต่ถ้าเดินมาเป็นกลุ่มติดๆกับผมเดินโม้กันมากับผมนี่เรียบร้อยไปพร้อมกันเลยนะครับพี่น้อง ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ถ้าโดน ทีหนึ่ง3 4 คน 5 คนนี่ถ้าโดนพร้อมกันนี่ไม่ต้องสงสัยเลย ว่าถ้าแบบเดินลาดตระเวนนี่ต้องไปเป็นกลุ่มแน่นอนแน่นอน นะครับ ถ้านั่งรถนั่นคือไม่ว่ากัน นะครับเพราะว่ามันที่มันจำกัด นะครับที่มันจำกัด เราก็ใช้กลยุทธ์ในการใช้เส้นทาง นะครับในการใช้เส้นทางเราเองนะครับหรือว่าเป็นการรอพอฐานรอเป็นการรอพอเส้นทางให้ชุดที่ว่า เขามีหน้าที่อยู่แล้วก็รอพอเส้นทางให้ตรวจสอบเหมือนกับที่ผมเคย บอกพี่น้องว่าผมมีภารกิจ ตรวจสอบเส้นทางตรวจสอบท่อลอดคอสะพานหรือ จุดเสี่ยงจุดล่อแหลม นั่น ทีนี้พี่น้องรู้เหตุผลแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมต้อง ต้องตรวจสอบ เพราะว่า เพื่อนที่ว่าเดินทางไปธุรการหรือว่าไปส่งเอกสารหรือไปซื้อกับข้าวหรือไปอะไรก็แล้วแต่ นะครับเขา จะได้ปลอดภัย นะครับเขาจะได้ปลอดภัยในการเดินทางนะครับ ถ้าไม่มีการรอพอเส้นทางอะไรต่างๆนี่ มัน อันตราย นะครับ เดี๋ยวมันจะเกิด โศกนาฏกรรมแบบเศร้าขึ้นมาอีกนะครับ ไอ้ส่วนตัวผมก็ ไม่อยากจะให้ พี่น้อง คนไทยด้วยกันนี่เกิดการสูญเสียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือจะเป็นชาวบ้านก็แล้วแต่ เหนื่อยพี่น้อง เหนื่อย นี่ก็ เดินเลียบทางรถไฟกันอีกนะครับ ก็ รถไฟก็หมดแล้วตอนนี้ นะครับรถไฟก็หมดแล้ว เวลานี้ เหมือนกับเวลาที่ว่า รถไฟหมดนะ เราก็ต้องเดินนะครับเผื่อเขาจ้องตอนที่ว่ารถไฟหมดก็มาขุดวางตั้งไว้ พอตอนเช้ารถไฟผ่านบุ้ม ในทำนองนั้นนะครับ ผมก็ต้องตรวจ เช้าเที่ยงเย็นอยู่แล้วนะครับ กลางค่ำกลางคืนเห็นแปลกๆก็ต้องเข้าตรวจสอบต้องเข้าชาร์จนะครับถ้ามีกลุ่มวัยรุ่นหรือคนแปลกหน้า หรือต้องสงสัยต่างๆ นะครับ พี่น้องดูบรรยากาศนะครับตอนเย็น นี่พี่น้องบรรยากาศตอนเย็น นะครับ นี่หลังจากที่ <laughs> ว่าผมบอกว่าไอ้จัดรูปกระบวนเดินหน่อยนะครับ ก็โอเคน้องๆก็เชื่อฟังนะครับ ก็เดินไปคนละมุมคนละมุมกันห่างๆกัน แล้วก็ฝั่งนู้นด้วย นะครับ พี่น้องดูบรรยากาศทิวเขา นี่ดูพี่น้อง บรรยากาศยามเย็น ของสามจังหวัดนะครับ เมื่อกี้ก็ฝนตกลงมารอบหนึ่งแล้ว ผมก็เลยติดฝนยังไม่ได้ออกนี่เพิ่งจะได้ออกมาตอนค่ำแล้ว นะครับ นะครับก็อยู่กับผมก็คุยกันโม้กันไปเรื่อยนะครับมี FC บอกว่าพี่จา โกนหนวดหน่อย <laughs> โอ้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับความเป็นห่วงขอบคุณจริง ๆ เลยนะครับ จากใจนะครับ แต่ <laughs> ตอนที่ว่าผมไม่ได้โกนหนวดนี่ผมกลับเข้ามาจากทำงานนะครับเสร็จแล้วก็ กะว่าจะอาบน้ำโกนหนวดโกนเคราตัดผมนะครับ เสร็จแล้วทีนี้มัน เนื่องด้วยภารกิจเร่งด่วนนะครับ ผมก็เลยต้องรับเวร เร่งด่วน ก็เลยไม่ได้โกนหนวดโกนเคราเลยนะครับก็ไปใส่ปลอกแขนเลยนะ ก็ไม่มีเวลาแล้วก็การเข้าเวร10 เวรนี่คือต้อง24ชั่วโมงด้วยนะครับพี่น้อง24ชั่วโมงด้วย ไม่มีเวลาเมตรที่จะมาถอดชุดนะครับนู่นเลยหลัง4 ทุ่ม 5 ทุ่มไปแล้วนู่น นะครับ ก็ บางทีก็ทั้งเหนื่อยทั้งง่วงอาบน้ำเสร็จก็นอนเลยรีบๆนะครับ ตอนเช้าก็ลุกขึ้นมา ตี 4 ตี 5มาปลุกน้องๆเข้าเวรไม่ใช่เข้าเวรมาปลุกน้องๆ กวาดขยะ มาปลุกน้องๆ ตื่นเข้าแนวกันนะครับ ก็กว่าจะได้ออกเวรก็นู่นแหละ นะครับ ก็9 โมง 10 โมงอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยได้โกนหนวดโกนเครานะครับ แต่นี่คือพอออกเวรปุ๊บผมก็ ก่อนจะออกทำงานผมก็โกนหนวดโกนเคราเรียบร้อยก็ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ ก็ มี พี่น้อง FC ด้วยนะครับ ที่ว่า ส่งเหรียญพญาครุฑมาให้นะครับ ส่งเหรียญพญาครุฑมาให้ แกชื่อว่า อะไรแล้ว จำชื่อไม่ได้นะครับ ส่งเหรียญพญาครุฑแล้วก็อีกคนนึงก็มอบเงินมาให้คนละ500 บาทฝากมาจาก ไอช่องของจันสิงห์เสียเส้นนะครับ ฝากมาจากช่องสิงห์เสียเส้น ผมก็เลย ยังไม่ได้ขอบคุณเลย นะครับ ยังไม่ได้ขอบคุณ ผมจำคลับคล้ายคลับคลาว่าชื่อช่องอะไรแล้วใน Facebook นะครับ แฟนเพจอะไรแล้วเนาะ ใช่ก็แฟนเพจลุงทิศเสียเส้นนะครับ โอเค แฟนเพจลุงทิศเสียเส้นนะครับใน Facebook นะครับ ก็ เข้ามาติดตามในช่องผมช่องไอสิงเสียเส้นสงสัยเสร็จแล้วก็ มีกดอะไรเขาเรียกกดมัดแตงกดอะไรมาให้นะครับ เป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทก็มาแบ่งกับ อาจารย์เพชรอาจารย์เพชรหมอผีนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับลุงทิศนะครับ แล้วก็เหรียญพญาครุฑ <coughs> เหรียญพญาครุฑนี่อีกคนนึงนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่ออะไรนะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็เอาติดตัวมาด้วย นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเอาโชว์ให้ดู ผมเอาติดตัวมาด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญพญาครุฑผมกะว่าจะเอาไปใส่กรอบนะครับ จะเอาไปใส่กรอบมาห้อยคอหรือว่าใส่กระเป๋านะครับ ก็ขอบคุณ FC มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตก่อนนะครับมันเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวผมต้องหา ที่ตั้งฐานที่มั่นก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ